สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่ Home Buyers Review ค่ะ แหมเจอเราสองคนแบบนี้เช่นเคยนะคะ แนนและก็พี่เมธค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยเป็นปีใหม่แล้วถูกไหมแนนเพราะฉะนั้นเราต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบให้มันกระชับฉับไวขึ้น
จ้าจ้า อืม ค่ะ ให้เข้ากับยุค สี่จุดศูนย์ ที่กำลังจะเป็น ห้าจุดศูนย์แล้วทุกอย่างต้องรวดเร็ว
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เนี่ยเวลาติดตามรายการเราเนี่ย
อ่า
ทุกอย่างก็จะรวบรวมเนื้อหาให้กระชับฉับไว เหมาะกับคนรุ่นใหม่ด้วย
เราอยู่ที่โครงการบ้านพฤกษารังสิตวงแหวนครับ
ใช่แล้ว
ซึ่ง ทำเลของโครงการนี้นานต้องบอกคุณผู้ชมว่าเด็ดจริงๆ
ค่ะ
เพราะว่าอยู่ริมถนนรังสิตนครนายกเลย
อืม
ซึ่งถ้าจากโลตัสคลองเจ็ดเนี่ยห่างไปประมาณหนึ่งกิโลก็ถึงโครงการแล้วสะดวกมากๆเลย
ค่ะ
ถ้าเกิดจะวิ่งเข้าเมืองเนี่ย
ค่ะ คือเอาง่ายๆว่าใครอยู่โซนเนี้ยเห็นไม่ยากรู้จักกันดีพอแค่บอกว่าโลตัสคลองเจ็ดก็รู้แล้วว่าอยู่ตรงไหนแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าคนที่ไม่ได้อยู่โซนเนี้ย
ถูกต้อง
อาจจะสะดุดกับชื่อคำว่าวงแหวนน่าจะเดาได้ว่าน่าจะใกล้กับวงแหวนกาญจนาภิเษก
โครงการนี้จุดเด่นเขาคือวงแหวนกาญจนาเนี่ยแหละ จริงๆแล้วถ้าแนนจะเข้าไปในเมืองเนี่ย
ค่ะ
เราใช้วงแหวนกาญจนาไปเชื่อมต่อทางด่วนอาจณรงค์รามอินทราแล้วก็เข้าเมืองได้เลย
อ๋อ ค่ะ
หรือถ้าเกิดแนนไม่เลือกทางนี้เนี่ยแนนสามารถจะใช้เส้นพหลโยธินก็ได้ ก็วิ่ง
ค่ะ
รังสิตนครนายกตรงๆไป แล้วก็ไปขึ้นดอนเมืองโทเวก็เข้าเมืองได้
อืม ค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเพื่อให้เห็นภาพว่าถ้าสมมุติว่าจะมาโครงการนี้ให้สะดวกสบายอย่างที่ว่าเนี่ยต้องมาเส้นทางไหน
จริงๆก็อย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไป ถ้าคุณผู้ชมอยู่ในเมืองนะครับ ก็ใช้ทางด่วนเนี่ย แล้วก็มาเชื่อมต่อเส้นทางด่วนอาจณรงค์รามอินทราเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็วิ่งมาออกวงแหวน
อืม
จากนั้นก็วิ่งวงแหวนออกมาลงที่ถนนรังสิตนครนายก ตรงนั้นประมาณสักคลองห้าได้แนน
ค่ะ
จากนั้นก็วิ่งออกนอกเมืองไปทางทิศทางไปทางนครนายกเนี่ย ผ่านโลตัสคลองเจ็ดไปหน่อยเดียวประมาณหนึ่งกิโล โครงการอยู่ซ้ายมือเห็นชัดเจนเลย
ค่ะ สำหรับหลายๆคนนะคะที่อยากจะนึกภาพจินตนาการหน่อยว่าเอ๊ะแล้วสังคมของบ้านพฤกษารังสิตวงแหวนเนี่ยบรรยากาศเขาจะเป็นยังไง ก็จะเป็นอย่างที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ นี่คือตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่บริเวณของ sales office แล้วก็บ้านตัวอย่างนะคะ
อืม
ซึ่งอย่างที่เห็นหน้าตาเลยตรงนี้เนี่ยเขาต้องเรียกว่าเป็นพรีเมียมทาวน์โฮมสไตล์อังกฤษ ที่ต้องเรียกว่าเป็นพรีเมียมเพราะดูสิเห็นไหมหน้าตาเขาแบบว่า
ใช
สวย่งามและให้ความรู้สึกเหมือนแบบเป็นหมู่บ้านในอังกฤษสวยหรูอบอุ่น
มี detail รายละเอียดมากมาย
ใช่แล้ว
ที่นี่เนี่ยก็ไม่ถือว่าเป็นโครงการใหญ่นะแนน เพราะว่ามีจำนวนยูนิตแค่
ค่ะ
สามร้อยห้าสิบแปด ยูนิตเท่านั้น
อืม
แล้วก็บ้านทุกหลังของที่นี่เนี่ยเป็นทาวน์โฮมสองชั้นหมด
ค่ะ
มีสองแบบให้เลือก แล้วก็ในส่วนของหน้ากว้างเนี่ย ห้าจุดเจ็ด เมตร
ค่ะ
นะ
ซึ่ง สอง แบบที่พี่เมธว่าเนี่ยนะคะ ก็จะมีชื่อว่าเชสเตอร์แล้วก็ชาตันค่ะ เชสเตอร์เนี่ยก็จะเล็กกว่านิดนึงนะคะ พื้นที่ใช้สอยเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบสี่ ตารางเมตรนะคะ ส่วนชาตันเนี่ยก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ พื้นที่ใช้สอยจะเริ่มจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย สิบหกจุดสองเจ็ด ตารางเมตรนั่นเอง
อืม
ซึ่งทั้งสองแบบเนี่ยฟังก์ชันเขาก็จะคล้ายๆกันก็คือจะเป็น สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ แล้วก็มีห้องอเนกประสงค์ให้ห้องนึงด้วยนะ
อืม
แต่ว่าอีกหนึ่งอย่างที่ต่างกันก็คือว่าถ้าเป็นเชสเตอร์ซึ่งเป็นตัว type เล็กเนี่ยนะคะ เขาจะจอดรถหน้าบ้านได้คันเดียว แต่ว่าถ้าเป็นชาตันเนี่ยคือเขาจะดีไซน์มาให้สามารถจอดรถได้
อืม
สอง คัน
สำหรับโครงการนี้นะครับคุณผู้ชมเนื่องจากว่าโครงการนี้เขาติดถนนใหญ่ถูกไหมแนนเพราะฉะนั้นเนี่ยซุ้มประตูด้านหน้าเนี่ยก็อลังการเลยดูแล้วเหมือนบ้านเดี่ยวราคาแพงเลยใช่
ค่ะ อืม หรูหรา
จากซุ้มประตูด้านหน้าเข้ามาเนี่ยเป็นถนนเมนกว้าง สิบหก เมตรเลยนะ
โอ้โฮ
วิ่งเข้ามาด้านในแล้วก็ถนนเมนเนี่ยจะมีทาวน์โฮม
ค่ะ
อยู่ด้านหน้าฝั่งเดียว
อืม
พอเข้าไปประมาณ เจ็ดร้อย เมตรครับคุณผู้ชมก็จะเจอสวนสาธารณะใหญ่เลย ถ้าเรามีสมาชิกตัวน้อยใช่ไหมอยู่เป็นครอบครัวเนี่ยก็สะดวกเลยในการที่จะมาพักผ่อนหย่อนใจในวันหยุด
แหม สมกับคำว่าพรีเมียมทาวน์โฮมจริงๆ
อืม ใช่
ส่วนตอนนี้นะคะเราเดินเข้ามาที่บ้านตัวอย่างแล้ว ซึ่งหลังนี้เนี่ยก็คือ type ที่มีชื่อว่าชาตัน
อืม
ซึ่งเมื่อสักครู่เราก็บอกไปแล้วนะคะว่าถ้าเป็นชาตันเนี่ยก็คือฟังก์ชันก็จะใหญ่กว่านิดนึง คือสามารถจอดรถได้ สอง คันนะคะ แล้วก็ข้างในเนี้ยก็จะเป็น สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ แล้วก็จะมีห้องอเนกประสงค์เพิ่มอีก หนึ่ง ห้องด้วยนะคะ ซึ่งหลายคนจะงงเข้าใจว่ามี สาม ห้องนอนเลยนะคะ แล้วก็ลงบนที่ดินเนี่ยหลังนี้เนี่ยนะคะอยู่ที่ที่ดิน ยี่สิบจุดเก้า ตารางวานั่นเองค่ะ
พอเป็นหน้ากว้าง ห้าจุดเจ็ด เนี่ยเราจะเห็นว่า living ที่เรายืนอยู่เนี่ยครับก็จะใช้พื้นที่เกือบเต็มความกว้างของบ้านเลย จะมีส่วนบันไดอยู่นิดเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เนี่ยต้องมี
ค่ะ
สี่ เมตรกว่าแน่ๆแนน
อืมเหมือนบ้านเดี่ยวอะ คือเข้ามาเหมือนบ้านเดี่ยว
ซึ่ง ถ้าเราทำตรงนี้เป็น living ด้วย แล้วก็เป็นส่วนของรับแขกด้วยเนี่ยข้างหน้านั่นติดตั้งทีวีเนี่ยได้จอให่ญ่มากเลย
ใช ใช
ซึ่งอัน่เนี้ยแตกต่างจากการอยู่คอนโดในเมืองอย่างแน่นอนจากพื้นที่ตรงนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะถัดไปก็จะเป็นส่วนของที่เรียกว่าเป็นส่วนรับประทานอาหาร
ค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมก็จะงงนิดนึงเพราะรู้สึกว่าบ้านลึกมากนึกออกไหมคืออย่างนี้ครับต้องเรียนคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าบ้านหลังนี้เขาเป็นบ้านตัวอย่าง
เนาะ อืม ค่ะ
แล้วเขาตกแต่งเป็นไอเดียให้คุณผู้ชมเห็น
อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นบ้านแบบมาตรฐานเนี่ยพื้นที่ตรงนี้จะเป็นครัวแนน
ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยพอเป็นบ้านตัวอย่างเนี่ยซึ่งคุณผู้ชมสามารถทำได้นะก็เขาก็ย้ายไป
อ๋อ
ครัวเป็นส่วนของต่อเติมด้านหลัง
เพราะจริงๆพื้นที่ข้างหลังเขาทำเผื่อไว้ให้ต่อเติมได้อยู่แล้วไง
ใช่เพราะนั้นจะกว้างเลย ครัวนี้ก็จะยาว
อืม
ห้าจุดเจ็ด
ค่ะ
เลย แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ก็เลยทำเป็นส่วนของรับประทานอาหาร
ใช
เพราะฉะนั้น่บ้านก็จะเหมือนกับบ้านเดี่ยวมากขึ้น แล้วก็ดูจากพื้นที่ส่วนของรับประทานอาหารแล้วนี่นั่งสี่ที่ได้สบายเลยนะส่วนพื้นที่ที่เป็นครัวเดิมในส่วนของแบบมาตรฐานเนี่ยก็จะกลายเป็นฟังก์ชันห้องอเนกประสงค์ห้องเล็กๆอีกห้องหนึ่งซึ่งสามารถ
ค่ะ อืม อือหือ อ๋อ
เราไปทำงานก็ได้
ค่ะ
ไว้อ่านหนังสือก็ได้ ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็จะเชื่อมต่อกับส่วนของห้องน้ำชั้นล่าง
เก๋มาก อืม โอ้ยนี่คือส่วนที่เขาต่อเติมมา สวยมากเลย
นะ ต้องมีคนสองคนเสียใจที่ได้ดูคลิปนี้นะ คือหนึ่งคนที่ซื้อคอนโดอยู่
อ่า
เพราะคอนโดเนี่ยไม่มีฟังก์ชันครัวแบบนี้
ใช่ ถูกต้อง
สองคือคนที่ซื้อบ้านเดี่ยวราคาแพง เพราะว่าครัวที่นี่เนี่ยเหมือนบ้านเดี่ยวมาก
ใช่ โอ้โห
แล้วก็พยายามที่จะใช้งานดีไซน์มาช่วยในการทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นจะเห็นว่าเขาใช้กระจก ที่เป็นต้องเรียกว่าหลังคาโปร่งแสงเพราะฉะนั้นเนี่ยแสงธรรมชาติก็ลงมาได้ในตอนกลางวัน
ค่ะ ค่ะ อื
ซึ่งจะทำให้ feeling ของการอยู่ในครัวดีขึ้นมันไม่อับไง
ม โอ้ ไหนไหนอยากดูแล
อ่า ขึ้นไปดูข้างบนบ้านกัน
้ว อุ้ยส่วนโถงก็สวยนะ
ใช่ แล้วดูก็เขาลงรายละเอียดในเรื่องของงานดีไซน์นะ ตรงนี้เห็นไหมทำชานพักซะอย่างดีเลยแล้วดูข้างบนเนี่ยเขาดึงเอาแสงธรรมชาติจากภายนอกบ้านเข้ามาในบ้านด้วย
ค่ะ พื้นที่สีเขียวในบ้าน อ๋อเหรอ นี่คือแสงธรรมชาติ
ใช่เพราะฉะนั้นนอกจากเขาจะดึงแสงเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
พฤกษาระบบก่อสร้างของพฤกษาปัจจุบันเนี่ยเขาปรับปรุงใช้ระบบที่เรียกว่าพฤกษา Fresh Air ด้วย เพื่อจะให้อากาศภายในบ้านเนี่ยได้ถ่ายเทไปข้างนอก อากาศจะหมุนเวียน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยู่ในบ้านเนี่ยเราจะสดชื่นขึ้น
อ๋อ
เนื่องจากว่ามันไม่หมักหมมไง
เลิศเลิศเลิศ
<laughs> ห้องแรกก็คือห้อง master ก่อนเลยนะ
โห นี่มันบ้านเดี่ยวชัดๆอืม
ใช่ นี่คือห้อง master ซึ่งอยู่ชั้นสองด้านหน้าของตัวบ้าน
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยด้วยการจัดวาง layout เพื่อจะให้อยู่สบายสุดเนี่ยเขาก็ใช้เต็มพื้นที่หน้ากว้าง
อืม
ห้าจุดเจ็ด เลย ก็เป็นส่วน่
ใช
ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของเตียงนอน แล้วก็เชื่อมต่อห้องน้ำต้องเรียกว่าห้องน้ำในตัวได้แต่ว่าข้างบนเนี่ยมีห้องหนึ่งห้องน้ำและข้างล่างมีหนึ่งห้องน้ำเพราะฉะนั้นข้างบนเนี่ยก็เลยมีสองประตูเพื่อจะ
อืม โอ้ อ๋อก็คือใช้ร่วมกัน
support ห้องอีกสองห้อง
แล้วก็มาถึงช่วงท้ายแล้วค่ะ ต้องมาว่ากันด้วยเรื่องของราคาสักนิดหนึ่งนะคะสำหรับโครงการวันนี้ค่ะ บ้านพฤกษารังสิตวงแหวนนะคะ ซึ่งอย่างที่เราบอกเลยว่านี่คือทาวน์โฮมพรีเมียมนะจ๊ะ แต่ว่าราคาเริ่มต้นของเขาเนี่ยเรียกว่าเป็นราคาที่แบบจับต้องได้อย่างแรงเลยนะคะ เริ่มต้นแค่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทคุณผู้ชม เขาจะมีโปรเยอะแยะเลยนะ จองศูนย์บาทกู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนมาตรการรัฐ
อืม
แหมใครที่ไม่มีต้นทุนเนี่ยต้องรีบมาคุยเลยนะคะ นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งโปร หนึ่งโปรก็คือมีชื่อว่าคุณจองเราจ่าย คือโปรนี้เนี่ยเขาบอกว่าพอจองเสร็จในวันที่จะโอนกันเนี่ยนะคะ ทางโครงการจะรับผิดชอบในส่วนของค่าโอนให้ แล้วก็ในส่วนของค่าจดจำนองให้ด้วยเพราะฉะนั้นถือว่าเซฟไปเยอะเลยทีเดียว
อืม
ว่าแต่ว่ากลับมาด้วยเรื่องของราคากันอย่างที่บอกไปเริ่ม หนึ่งจุดแปดเก้า กับรายละเอียดทั้งหมดนี้ พี่เมธคอมเมนต์หน่อยค่ะ ยังไงคะ
ถ้าถามว่าที่นี่เหมาะกับใครนะครับคุณผู้ชมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าสำหรับคุณผู้ชมที่เป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็ทำงานอยู่ในเมืองเนี่ยแหละแล้วก็วางแผนที่จะสร้างครอบครัวแล้วก็คือว่าจะต้องมีสมาชิกตัวน้อยเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าที่นี่เหมาะนะครับ เพราะว่าแทนที่เราจะไปซื้อคอนโดในเมือง
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้อากาศก็ไม่ดีมาก คุณหมอบอกใช่ไหมครับว่าถ้าเป็นทารกหรือว่าคนสูงอายุเนี่ยอากาศจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่
อืม ใช
เห่มาะมากที่จะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่มีครอบครัวในโซนนี้ เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมแนน
อืม
เพราะว่าที่นี่เนี่ยอยู่บนถนนใหญ่
อืม
แล้วก็สามารถจะเดินทางเชื่อมต่อเมืองได้สะดวกมากจากทำเลของเขาเนี่ยก็คือว่าใช้วงแหวนไปต่อทางด่วนอาจณรงค์รามอินทราเข้าเมืองได้
ค่ะ ใช
หรือ่ว่าจะไปทางเส้นพหลโยธินก็ได้ แล้วก็ต่อดอนเมืองโทเว
ค่ะ
นี่เป็นแบรนด์บ้านพฤกษาที่อยู่บนถนนใหญ่รังสิตนครนายก
อืม ถูกต้อง
หาไม่ได้อีกแล้ว
ใช
อนาค่ตเนี่ยทำเลแบบนี้มูลค่าบ้านต้องสูงขึ้นแน่นอน
นี่แหละค่ะ ก็คือความพิเศษของโครงการวันนี้ที่เรามารีวิวให้คุณผู้ชมรู้จักกันนะคะ กับโครงการบ้านพฤกษารังสิตวงแหวนค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากจะอัปเดตโครงการใหม่ๆ แบบรู้ก่อนใคร จะได้จองได้ก่อนใครได้ทำเลสวยสุด ราคาดีสุด ต้องติดตามที่ Home Buyers ของเรานะคะ ซึ่งเราก็จะอัปเดตโครงการใหม่ๆ รวมทั้งมีข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ดีๆ
ใช่
ให้อัปเดตกันก่อนใครนะคะ สองช่องทางออนไลน์ค่ะที่ Facebook นะคะ Facebook Fanpage ค่ะ เข้าไปเลย home dot co dot th แล้วก็รวมทั้งอีกหนึ่งช่องทางที่ YouTube นะคะ Home Buyer ที วี นั่นเองค่ะ ซึ่งเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะ ชอบโครงการไหนอย่าลืมฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และ subscribe ด้วยนะคะ เวลาเขาอัปเดตโครงการใหม่ๆ จะได้แบบเด้งขึ้นมาก่อนเลยไงอืม
อืมอืม อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้
ต้องลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ